สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกันเรื่อง นักรังสีการแพทย์ ซึ่งคุณหยกครับได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official อ่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องนี้นะครับ หรือเข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ก็แนะนำนะครับให้ ไปรับฟังคลิปต้นฉบับทางช่อง The Ghost ก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหาต่อไปนี้นะครับจะเป็นการสรุปประเด็นสำคัญจากเรื่องเล่านี้ แน่นอนครับถ้าหากท่านเคยฟังเรื่องเล่านี้มาก่อน ท่านจะได้อรรถรสและเข้าใจในการนำเสนอของเรามากยิ่งขึ้น ซึ่ง อย่างที่บอกครับเราเลี่ยงไม่ได้แล้วครับที่จะ ต้องพูดถึงเนื้อหาในบางส่วน แต่ถ้าใคร ไม่คิดมากชอบฟังเรื่องราวคร่าวๆก่อน แล้วไปรับฟังทีหลังนี่ก็ ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ โดยเรื่องราวเนี่ยครับเรื่องราวคร่าวๆนี้มันเป็นประสบการณ์ของคุณอาซึ่งเป็นนักรังสีการแพทย์ ซึ่งคุณหยกอ่ะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางภาคใต้ เมื่อนักรังสีการแพทย์เข้าเวรการดึก แล้วก็พบเคสผู้ป่วยถูกแทง ต่อมาก็ได้พบเหตุการณ์น่าสงสัยเกี่ยวกับศพนิรนามที่ถูกมัด แล้วก็ฝันประหลาดที่เชื่อมโยงกับผู้เสียชีวิตรายนั้น เรื่องราวยังขยายไปถึงปมขัดแย้งในธุรกิจผิดกฎหมายที่นำไปสู่การฆาตกรรม และก็การหายตัวไปอย่างปริศนานั่นเอง ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อเป็นการทบทวน ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นสำคัญหลักของคลิปเรานะครับ นั่นก็คือการนำเสนอในเรื่องของความน่าสนใจ ของเรื่องนี้นะครับว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้าง โดยความน่าสนใจอย่างแรกนะก็คือเรื่องของการที่นักรังสีการแพทย์เนี่ย ซึ่งทำงานในสายวิทยาศาสตร์ ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ โดยปกติแล้วนักรังสีการแพทย์จะทำงานโดยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีทางการแพทย์ แต่เรื่องนี้กับมีการเข้ามาเกี่ยวข้องกับความฝันที่แม่นยำและก็การเห็นวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าแปลกและก็น่าดึงดูดความสนใจของเรื่องนี้นะครับ ต่อไปความน่าสนใจข้อต่อไปนั่นก็คือเรื่องของ เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ซับซ้อนและก็ความเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีดำ เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ฆาตกรรมธรรมดา แต่มีความเชื่อมโยงกับธุรกิจผิดกฎหมาย การหักหลังและอำนาจในท้องถิ่น ซึ่งทำให้เรื่องราวมีความเข้มข้นและก็น่าติดตามในแง่มุมของอาชญากรรมด้วย ต่อไปความน่าสนใจข้อต่อไปครับ นั่นก็คือเรื่องของ ความสอดคล้อง ระหว่างความฝันของคุณอาและก็สภาพศพของนายบอล การที่คุณอานะครับฝันเห็นนายบอลในสภาพที่ดูดี แล้วก็บอกว่าหายดีแล้ว ก่อนที่จะได้เห็นศพจริงที่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายอย่างทารุณ โดยเฉพาะใบหน้าที่เหมือนกับในฝันอย่างน่าประหลาดใจ ก็เป็นประเด็นที่ชวนให้สงสัยและก็ทำให้เรื่องนี้มันมีความน่าขนลุกขึ้นนะครับ ต่อไป ความน่าสนใจข้อต่อไปนั่นก็คือเรื่องของปริศนาการหายตัวไปของนายสิงห์และก็ลูกน้อง ภายหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด การที่นายสิงห์ผู้มีอิทธิพลและลูกน้องหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก็ทำให้เกิดคำถามและก็ความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา อาจเป็นผลจากการกระทำของวิญญาณของนายบอลหรือการหลบหนีจากปัญหาที่เกิดขึ้น ต่อไปความน่าสนใจข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการพูดถึงมุมมองที่ไม่ค่อยได้ยินจากบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ใช่แพทย์ชันสูตร ซึ่งโดยทั่วไปแล้วครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับวิญญาณหรือเหตุการณ์ลี้ลับในโรงพยาบาลนะมักจะมาจาก แพทย์ชันสูตรหรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตโดยตรง แต่นี่เป็นเรื่องเล่าจากนักรังสีการแพทย์ที่ต้องปฏิบัติงานกับผู้ป่วยทั้งที่มีชีวิตและก็เสียชีวิต ซึ่งให้มุมมองที่สดใหม่แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ ความน่าสนใจของเรื่องนี้ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยฟังแล้วเข้ามาฟังคลิปนี้ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านตัดสินใจเข้ามารับฟังเรื่องนี้ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึง ประเด็นสำคัญนะแง่คิดสำคัญที่เราฟังเรื่องนี้เราได้อะไรบ้างนะ โดยประเด็นสำคัญอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือ การพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์และก็เรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องราวนี้ครับแสดงให้เห็นถึงการที่บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งทำงานบน หลักของการของหลักการวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นนักรังสีการแพทย์เนี่ยก็สามารถประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ เช่นการเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วก็การปรากฏตัวของวิญญาณ สิ่งนี้ก็ชวนให้คิดถึงความเป็นไปได้ที่โลกเราอ่ะอาจมีมิติหรือปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดนะครับ ต่อไป ประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือการพูดถึงเรื่องของผลกรรมและการหักหลังในธุรกิจสีดำ เรื่องราวความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์และการใช้ความรุนแรงในธุรกิจผิดกฎหมายระหว่างนายสิงห์และนายบอลก็สะท้อนให้เห็นถึงวงจรของการหักหลังและความเสี่ยงที่มาพร้อมกับการเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ไม่สุจริต แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผู้ที่อยู่ในวงจรนี้มักไม่พ้นจากความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นชีวิตอิสรภาพหรือแม้แต่การหายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ ต่อไป ประเด็นที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของ จิตวิญญาณที่ยังคงผูกพันกับความทุกข์และก็การแสวงหาความจริง การที่วิญญาณของนายบอลปรากฏตัวในความฝันของคุณอาซ้ำๆและต้องการสื่อสารถึงความจริงเบื้องหลังการเสียชีวิตของตนเอง ก็บ่งบอกถึงความทุกข์และความไม่สงบของจิตวิญญาณที่ยังไม่สามารถหลุดพ้นได้การที่นายบอลสามารถรับรู้ความจริงและจากไปได้ในที่สุดก็อาจสื่อถึงความสำคัญของการรับรู้ความจริงและการได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานนั่นเองนะครับ ต่อไป อำนาจพูดถึงประเด็นของอำนาจและก็อิทธิพลที่ไม่สามารถอยู่เหนือกฎแห่งกรรม แม้ว่านายสิงห์เนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในท้องถิ่นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเองก็ต้องเผชิญกับผลของการกระทำของตนเองไม่ว่าจะเป็นการถูกทำร้ายการเจ็บป่วยหรือการหายตัวไปอย่างปริศนาพร้อมกับลูกน้อง สิ่งนี้ก็อาจสื่อถึงว่าอำนาจและอิทธิพลทางโลกเนี่ย ไม่สามารถป้องกันผลกรรมจากผลกรรมที่เกิดจากการกระทำผิดได้นะครับ ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับจะพูดถึงเรื่องของความเมตตาและก็การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แม้หลังความตาย การที่คุณอาตัดสินใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นายบอลและการที่วิญญาณของนายบอลน่ะมาสื่อสารกับคุณอา อาจจะสะท้อนถึงความสำคัญของความเมตตาและก็การช่วยเหลือซึ่ง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแม้ว่าบุคคลนั้นน่ะจะเสียชีวิตไปแล้ว การกระทำของคุณอาก็อาจเป็นการช่วยเหลือให้นายบอลสามารถสงบและก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการขยี้ประเด็นกับเรื่องนักรังสีการแพทย์โดยคุณหยกนะครับ ก็เป็นการเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวเป็นมุมมองอีกมุมมองนึงนะครับก็อยากให้ลองแนะนำเรื่องผีกันเข้ามาครับเพราะว่าเรื่องผีมีเป็นร้อยเป็นพันเลย ไม่ว่าจะช่องทางไหนครับหลายช่องครับมีการเล่าเรื่องผีผมพยายามอยากจะหยิบยกมาให้ได้ทุกๆเรื่องเลยนะครับแต่ว่ามันทำไม่ได้เนาะ เราจะเป็นจึงต้องคัดมาแต่ถ้าผู้ฟังอยากฟังเรื่องไหนก็ลองแนะนำมาได้นะครับแต่ว่าเราจะ หาข้อมูลแล้วนำมาขยี้ประเด็นให้ฟังนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงช่วงนี้ขอบคุณทุก การ ตอบโต้การ ติดตามทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับก็ Ghost Shock Story ก็ขอขอบคุณมากๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ